จบส่งงานนะครับ Mercedes Benz Vito W639 นะครับสตาร์ทดู เปลี่ยนกล่องแซมนะเปลี่ยนกล่องแซม แล้วก็ คันเกียร์นะครับแล้วก็กล่องแซมหน้ารถนะกล่องแซมเสียนะครับอาการสตาร์ทเงียบนะครับ ซึ่งจะคนละส่วนกับคันเกียร์นะ กล่องแซมคือไม่เปิดระบบสตาร์ทนะสตาร์ทเงียบ วีระคาร์เซอร์วิสครับ Mercedes-Benz Vito นะครับ W639 นะ639 เสร็จแล้วนะครับมาจาก เพชรบูรณ์ ป้ายสระบุรีแต่ว่ามาจากเพชรบูรณ์นะ กล่องแซมเปลี่ยนเรียบร้อยนะกล่องแซม ไม่เปิดระบบสตาร์ทนะคนละส่วนกับเกียร์นะครับเกียร์นั้นคันเกียร์ก็หักนะครับแผงเกียร์ก็หักนะครับ บูชแตก คันเกียร์เขาบูชแตกแล้วก็คันเกียร์ไปเตะนะไปเตะโดนสวิตช์ นะครับขัดติดขัด แล้วก็ อีกอาการก็คือสตาร์ทเงียบนะ แซมนะกล่องแซม